เมื่อซุ้มแ่รบีดอปันเดียนลายนรันกันในวันที่30เดือนกัายปีคริสต์ศงเฮงชาวสองค่ะเมื่อได้ข่าวนาซึกในเมืองใดโคกเขียวต่อต่างลาก,น,กนักกองการเอยนเฮียงมาดังนำดังไหลปีนองเข้าดินในภูเขาหัวแหน กล้วยนอุคอที่หนึ่งเข้าคาบ้าต้องตักกันกว่าแซงกับดิลองข่าวลี้ปุนดาวมอสโกมนันองกอรัสเซียข่าวลีนั่นเมื่อได้เป็ี่ยนบรั้นปรอนาธิบดีนั่นก็จอมรินงของปูตินอ่นเป็น,ปนคูยญิบปุนกุมเมืองของรัสเซียดีออกมาปืนเผา ลาสเซียงกับเปลองหุบซิมเคซอ,อนซาโปริเซียโดนิสและลูฮันสี่องทีของยูเครนเมือ่อไดก้กวนังตผากวนังลุมฟ้าวันกันปักตาเซไปด้วยว่าโปูตินเตียวมาลาตีมอสโคเมืองหลงเจียงหรือว่าเอาลิ้นเดยนพียนลิ้ของยูเครนมาได้ แได้อยู่จอมย่อเ,เป็นส่วนหนึ่งของแพียรินเยอรมอสโกปีนออะไยเมื่อว่าอยู่ที่รายการประมาสร้างแังในปีนอบันแทงหลายลก็ว่าอเมริกันส่งลาละกองกรัรไฮมอสมา,สมาพิงกันกดังน้ำแท่งสิบแปดจุดคอดถึงไม่ดียุคน tiền nhân đô la hiện bạc là à đó là gì 000 là ngân thấy bạn trước đây để hầu tin dùng dòng và à mỹ ta cứ à mỹ đã giúp bị đỏ lại tiếp đến sự tức cảnh quả e, tế biến sức cảm hà bỏ sám hai tỷ này anh ba đẹp cũng ไปบลิการอนจ้าพอนลีปาวานยูเฮียคงนั้นก็อยากตกใส่เพียนหลีงของยูเพนเมื่อไรอเมริกันจุ๊มนาโต้เขาเจื้นไ่ยสามเดียหางยันแหล่ตอบเตียนปยันล่าเซียทิงนีกูก็อาจจะไดยก่อนนั้นต่าหฮีรัสเซีย จะนะโอ้จ้ะคูบซิมเอาเปลียนหินไทก็ไรกว่าง่ายๆเช่นนั้นเียวการีสิเพี้ยงกว่าเที่ยงด้นนในอเมริกันย่อมน้าตู้หุ่น,นอังกฤษซื้อได้พี่น้องทั้งหลายพอเป็นเช่นนั้นได้อยู่เยาว่ากำพาลูกคุนม้วน,นได้เขาได้วางแผนปักเปล่งเยาก็มีขึ้นอันทว่าจัดระเบียบโลกให้เป็นเครื่องดืมครีสี อยากให้มีคอมมิวนิสต์อยู่เย่าเพราะจมีไส้กว่าภายไสย้ภายกว่าภายไสย้คอมมิวนิสต์ภายกว่าดิโมคราซีลองเคียงต้าเลยหิมมึงกันก็ม,มีวันตไดดิคตตัได้ยึดเยอะกว่าตัดดิเย่าเลยปีนี้ปีหอ้นต่างไหลเพนินเปิ้ลรัสเซียสมาชิกเพนินเฮากวนเฮาอยู่อ่ะ ย้อนสิงกลางใจอยู่ไพ่เขา่ะมันอยู่ดีเลยนะบอกว่าในเสิงกลางใจปันแห่งสิ่งนั้นเจ้าคือมือสฉลอยจึงได้ปัดพื้นสุดีอยู่ร่มมาให้ร่มไทยได้ก็เยวกับอยู่รอมไทยห่ดเทยียวย์อปเลยเฮ็ดมันน้องรัสเซียเช็ดต่อยูเครนบีดนอนอะไร กำไม่ได้เพ่มีกองพิงมีอะาไารพมมีอ้อจา่าข่าเปลี่ยนดิมเพอกว่าก็เคิดจึงไหได้มันมันเมีน,มน,มน,มนโยลุงฟาดเลันว่าเป็นอยงนั้นปีหน้าอะไรอันเรากว่าหนะี่ยาาเยาว่าดปืนผาลาดีเมืองหลวงมอสโกสืบเั้นก็เข่าดีรลต่อสภาของรัสเซียปีหน้าอะไรเข้าขาด้วยละ่ะ เพราะว่าคอมมิวนิสต์มีรองก้วนปังดูแล้วลามมาลังเมืองขีดกุริยารัสเซียาวาตาเขากันเตี๋ยวเราเปลี่ยนอินโทาหาาั่นก็เบาขึ้น,นกุมนร,มริตก็เดิมพอเมียนเต็มบพมีดีปึงด้านหลังกาหรือปีด้านลังไหลคอมมิวนิสต์อันเมื่อมานะ่้ khâu đứa điểm cứ để ẩm dứt dụ mô cá ra quý Tí đó là lại Bầu tin giờ có Hồ Nam sức tận xuống Khâu dưới đây ẩm cứ Tí ẩm dứt dụ mô cá ra quý Sáng ẩm đi cần Lê theo lái đáy mương gồm cảnh hàng quả con này ลองอยากใสนะ่นั่งตึ้นตามมาในนอนเนี่ยอะไรกูก็ดดิ่งหูปีนอนอะไรเมึงอันอยู่จำยูเพนเดยเคียงขาสันยานยบอห่อะไในนอนกันแี่นลินยูเพนตับซิบยูเพนอย่าก่อเมื่อวันดอกอเมริกันเอา Rồi lại là chữ là lại miêu mà để bình đẳng là còn càng thế này. Ta xia yang hà lao long lưng yu sẵn Ya ba him lip. Ba biến mương được lọc, mình làm mương hao luôn thì bây chuyện như là các bạn có đến uống tâm quả thế này bị Ở thì này thế, nè non để đẹp đẽ và khâu điểm cứ dùng một cái đàn quy อะไรก็มาตรกตักพี่น้องเฮอคาว่าเมื่อไหร่ข่าวลี้ปุ่นดาจุ้มหมึกมางดาเดียวเมึงเาอยเายูเครนแสดงออกว่าปืนพะลาดีมอสโกเมืองหลวงเมื่อวานนี้โคสเตเวทีเนี่ยขเ,เ,เ,เขาก่ายอทางเฮียนไปปีนอละไรอะไรก็มาตรงตัดปีนอฮอขาเอาไว้วา ยูเคนหนึ่งคือหนึ่งสองหนึ่งว่าเซเลสกี้ปวนหัวกาลมาอามีิกาดิยอมสมายนนตั้งตั้งนี่เพื่อนเอาว่าโดน่าโดตาก็บอกว่าเอากลิมเอากลิมเขียนนินเกาวันเมื่อเขาตื่นเดเขียนสุดสุดดิ๊เอาขึ้นน่ะยกอันนี้ก็ดกคนใจดิปิศาวโรเชียนันหลอกนิดว่าเดี๋ยวนิวเคลียมังตนอะไรจะไอมสต์จ ปีดอนอะไรเฮ้ด้วยกันอย่าไว้มองมาเงาไรน์าสิปางดึกมึงตอกมึงสองวาตาคอมมิวนิสต์แลดีมึงทีสิตึกกันพลอได้อยู่เพอรดีกว่าตีไดยเออันเท่าขาดีต้วเแลดหีเลียบเห็นจอมน้ำดอนผอหลีจังย้อนมาถึงเพียงนี้เท่าห้า อะไรก็ตรงตับปีเดียาวคาดับหุกคอที่หนึ่งสืบเสียได้ฮาวคาเข้ามาโดยในเมืงเองไทตรีบมเอาลองซึกวางให้ปีเดียลาหลายเมื่อวานในั้โคเขียวเขาเอาการหลายหลายลำเสด็จต่อทางหลากหลายกองกับหบมาล้งเยอะกับเฮียงกุล ตา้าเทียงหกหลักคำว่าในหูคำเขามามกสอยไว้ภายของวันสร้างเสียนดังลายขามุ่งหน่อกภายของเขามาสซ่อยอยู่ทิานี่เนี่ยกวนแล้วพื้นดีแล้วว่าเชียงหือก็หลีลายเลยก็อย่าแต่สิ่งกองอําเดียกมันได้มันมียาว ไอโนเลเขาซึ the ่งเนี่ยโทรเขามาแจ้งไม่ตีใด่เนีปีดน้าอะไรหกแล้วเลยเดี๋ยวปิดแกเขามาอยู่ไอดีภายของวันซางเมื่อว่าไปเดียวเมื่อว่าได้เอาตีอยู่จู่เฮียงจู่ซึ่งเฮียสั่งเลยเขามานึ่ ทนอย่องไรแต่ตึกของเสียเอาขึ้นถึงได้จับสิจินได้ดไปีนอนอะไรย้อนเมื่อว่าเมื่อวันที่เชาวเปียดนั้นจนุ้มเอสพีพีซึ่รอแลปองจูปอดของไลผ่าฮึกแล่ติดต่อกันด้านของเสียเอาขึ้นถึงได้เห้เราจุ้มวานไห้ตายทางดีสองกบมาเจ็บสามกบ อ๋มพ่อจะายดีในตั้งตั้งดีเขาไล่ข่าวอาสีของเสียวขึ้นจะได้ดีโขน้าตอนน้องป่างป้อนคิมหักล่างไล่ข่ะน่าร่างของไล่ข่าวแท้สอบเตาหะกว่าพาถึกก็ไล่ติกโต้มังกันย้าเหมืนกําหนึ่งกุยโคเขียวไล่กวางผูกวางป้ายาก่ลากันถูถูทาๆตายทางดีสองก็ปีนอกเขาวนได้ว่าตั้งพิมีด so ีหนาตั้งพิมีดิ่ะ อา,าสีเขาก็มีกลองเขาก็เวบันจุมบันให้นับปอบก้องหลักหน้าหื้อข้าวผลกว่ายาก,กูกอดดิเดกูดีก็นี่ก็ซ้ำเจรัยเมื่อเมือเสด็จจอมสอกจอมเต่าจอมหาจอมตึกจอ,ยอ,อกมยืนอ่านคืดออมยิบเป็นกว่าล้านแี่น้ดองทั้งหลายมันจำควนตีมันหนาสีกลอง เดยกปัญญามันก็คือกายกว่า้กบสองผลปัญหาเด็กเจี่ยใส่คู่เขียวเด็กลีคอไมดยมองจ้าฉชื่อว่าอ่้มใจใเปยนดูปัญญากุยบ่เลยยังกว่าปีดองเขาขาดเออดีในเนี่มันปีนว่าไะรเนี่เมื่วันที่สอบตีโค้ดตอนเอวันซัางวิ่งลายขาดไปของตั้ง เม,มงงื่อวาได้ซ้ำเทียมเพียงดังลำเลยงดังไรอันเอาดีไว้ดีวันสร้างก็มีอันเอากาเสโตต,ต,ต่างมาแทาีง่งหกลำเหลือเสียอันปิดหน้าสิบยาบาดิขของเสียวขึ้นจิตใจเต็มีสังปีอนอันดังไรเขาหาลองหาตัา้งบ่สิงก็เทียวเขาหาลองหาตัา้งอะไรเทียมเพียงสิตาดิตึกตาเฮ็ดยแต่คนมึงกวดผ่านเลยเลยไปผิด อันนี้เป็นอาชาพของคนใจุบาให้เตมบานกลยเขาหลายๆม,มาคุยกะกว่าข้องนอกบนบาอยยื้อซวยติ๊ปานนี้เองก็บอกสีผ้าสีพวกขุนสาอะไเอาซึเสด็จดึงเปลี่ยนปอกนินยมปอกใน,นสมา่าแข็งไปเอามาละซื้อเท้าซื้อเทียปีดอนมั้หลาย่างเขาเป็นที่ไหน,น,น,นอาชีพแต่ได้เอาขึ้นแผ่นยิยมยอก็จริงด้กุยกะซึกอว่าไทยเนี่ย หาลอกหาไล่แต่ดิยากเกอาแต่ดิเจ uh. ้าแต่ดิมวยเขาคมมันเสียเขามึงกูกอดวยเนี่ยไล่คาในีเด้ให้โมยุโมกินสติฟังข้างหลังมันเสีกองอะไรมันตื่นเตี้ยเดียวเพราะว่าเขาถอยถอนขึ้นปีดอนอะไรอาซีของเสียวขึ้นจุดใด ต่เลว่าใจดนี้ย่ากอดถอยลองลอยมาเอา,าไ้เป็นเมืองกึงบหลายคนปางสิ่แเลยกุกลาถอยลงมาเย่าเขาก็ไล่คืบเตียวสองไล่สองเตียวว่าลา่า,ลา,า,า,ลามาถึงไรครับปีดัดอะไร จอมหยียบตินกันกกกติกๆิ๊กเตเป็นโยมีกองหนังกันก็อบนั้นได้อาสีของเสียวขึ้นจนินไตจอมเขาสำรีถอยปันทุ่งลายค่าเผีนจินใตปราจา์ปีนอนันไรซึกอ่าน่าไห้มันมีกองหนังกันอย่าไปถูก,กวนเมืองอย่าไปลึดกวนเมืองสาร่อว่า หใครจะไล่ลิงจึงก่อซิกดอซิกปิเกันด้วยอันนี้เขาทำมาลองนี้มันงักลองนี้มันตีลองสีชนยากหามีปางที่ย้อนสู่เอาซิกเซเลสอบกตอกดังดังในผู้เขาว่าซิกโคไลของสีเอาพิษได้อยู่ดีละอ้านั้นก็ยิบกองกลางกงงงเล็กกลางางเก็บขวัญย้อนเงินกว่ากว่ามามากำกำลำลำซาซา ใครจำตัวไอ้าสื้อายไก่ก่อนนั่นมันเป็นที่งเหรอลูกเมืองไต้เปราของบอกว่าเมืองไต้เปอาะจันเนี่ยถามว่าเขากูสู้ฮะเขาอ่ำไรซุ้มซึกแหล่อ่ำไรกูคุยกะอันสังขะคนเมืองแหล่ซึกกูนั่นเนี่ยกูเมืองทำกูาวาเป็นป่าเป็นเถอะ คอยปัญญายังห้ามย่างนั้ีเนี่ย,ปยเ,เปลี่ยนองไหรย้อนเพียงแคเปลี่ยนหลายย้อนมาหลยอาสีถ้อยมาอยู่ในจิงใด้กว่าจานไรค่ะสม่ำเอาเฮียงเสดหาสอศหาเตา๋อพอผาหุบต,ติดตอยืนยาเมื่อสิ้นตายกว่าสองหมัดสามเมื่อว่าตามคำในเอาเฮียงตั้งลำเลดั้งไหร ám ăn cố lít, ăn cố đái, ăn cố đái ói à khao bắn trút đuôi tì phu, mốc muối, bong chu, yạt bàn yạt mưng, pì nó làng này, theo phải theo đang mình đây, lí may chấn đấy, sức man thăm, áo quần khoan bằng thau, áo ba lê bên mông cá bạc, long lai kha, lai kha nón mưng, yạt bài chim mực lang dưới này, man đây. มาเนมาห่างเฮียนย่อปอสิงกองเตี่ยวปึ้งบังขึ้นมาตะปองสู่พี่น้องตายบริบาทจิปก็อย่ามานพร้อมน่ะดิเอาใส่กาเซโตตันกว่ายดยาบัดปอคําด้วยมาห่างเฮียนไว้พี่น้องทั้งหลายวันมื้อนี้ปองจุเลยมาเป็นอุ้ยหลีอันเท่าว่าพัทธมีที่ดีเนี่ยเขาเฮ็ดก็กันว่าในเมื่อปานทําไปเกิด เขาทำยี่เดินมาหล่ะอาสี่เด็กกองทูนงากันมือแล้วมานกว่ามึงนะแต่ใจแขยมกั้เแข็งเขาหนังยืมไม่ดีขึ้นด้านนักกองกลางห้าแต่ยุศแต่ยาห้าเออเจอเลยเอาไว้ปีหอกอางหลอัมรอดเดียวช้างที่ว่ามองนกเขียววันให ตึกใครโฮมเวอร์ีดตตึกของสีเอาขึ้นดินได้ถามว่ามันดีกินง่ายห้าไอ้เก๋าถามว่ามันดีเผาง่ายห้าไอหยันถามว่าสุกแา่ละห้าหมกจุมไอป้อนหองนาฮื้อข้าวผลสเสือเดคบพังงูเด็ดตอดจุมแล้วจามตุย อากาเลยยางสิบหกหกกันก็เมียเมียเผาไว้สีเผาเผาเรี้ยสีเผาเผางานสีิอาสีของสีเอาขึ้นจุดใด้อำนดูังตับปางส่องเอาแังเรียยสิโนดกันด้วยดูเผาอยู่เผา่อไรเผา่ปีลองตีซื้อในปีหนอนละไห ป้อถามามามัดเย่าดีนาสิปังติ๊กลองดูตายหา้ามัดเย่าดีนั้นข้อเขียวตายกว่ากอมไล่รัดว่าอาชียีนุขข้อเขียวเป้กว่ากอไล่รัดว่าอาชีะสุ้งสูก็นหนีวันดาจันเจจัดอาชีคองเสียวเท้ยนจิตได้ก็หลีว่นดาวางมือป้อด่างก็ด่างมุ่นด่างมีน้ำจะแส่ขับคนมือขับเผ็ดดีปอไดน ตอนนี้รติดกันให้ย์ตอนนี้เยื้อกันให้ยสูปเป๊เไาเ่าเป๊สูเมืองได้กวนขอ,อยว่าพ้อมีหมาอ้อนดีเล็วุ่นดีแดงกยซ้ำเต่าหากันสอกหากันวกว่าผาหึ้กอยาติดด๊ดตอเกียจขี้สมาเป็นยืดเขาพ้อกว่าหาเป็นก้ยยือ้อยู่ยเขาขวขามีก่อง เอนี่ปีดน่อทั้งหลายก็มาตรงตัดเอฟซี FC ผู้บั็นเงใหยบอกใจว่าลายขาดน้นำเนี่ยอินทุ่งได้กว่าจานอํำมุงอ่ำมองก็ยุมยามว่าอํำยึงเงนน้ในสิงกองนี่เตีย้ยมันมานำมาอยู่ปีดน่อเขาวนด้วยว่าลูกวานป่าน้องกามาโหโูสะาย สเสียดามือหนองไรมค่ะด้านแคบหน่อยปีรุจิเจยาทาเปียแถาสื่อไว้ปันมาหินขับปันนี้ไหนอะปอยลุกดีโหโหจะลายลงมาดีหมากล่างเนี่หลายหน้าหลายมาเน็ตหลายหน้าชี้ก้้ยหน้เออในขณะพีดนอนอะไรวานป่างน้องกะวานแหงน้องยาไส่น้องลมด่านหมอะโหลมกุมิเสียงหน้าสาร หวานวานันซือได้ไอายปองจู้เขาจะได้บ่ดีอยู่ไหมแต่ย่าลองสุกสับหรือเพียนดินวานมึอขี่รถขี่ก้าวอะไรแบนี้ไปนิ้แต่ได้มาดึกดึกของเสียเอาขึ้นิิได้จับสิ้ิได้ปีนอกรังไรก้อนเมืองล่ว่าอ่ำรอดเตียสามที่ว่าเขา ตีด,ดันเสียดเหมือนควายสั่อเอ็งมุงนาสู่จูเสือล่อยู่อนไหนจางมีดองลู่หลงตาเผ็ายผู้เขียวเทียงป้าติ่เก่งแจมจางลามเข้ามาหิมสาดดางกา้าหมกลางมวีงลายขาดเนียดายปีดอ้าอะไรไปด้วยมือเน,นี่ย สางจีว่ามื้อได้มันอ่ะเตี้ยไกวใส่ยาเขาอ่ะมโทเสีงก็อ่มเตี้ยอ่ําโตอ่ะมั่ามบ่เนี่มันก็ได้ย็นกว่าฉันจีว่าไอ้เขาเจอป่าวะอ่นาน่ะหลายจุื่อเขานตายหนึ่งมาสองตายสองมาสามตายปากมาสีเน่ย เขียนจิวสิงอยู่ดีรายการได้รับจริงนั้นลองเขาแถมเฮียงซึกคําว่านี่ข่าวๆอย่างเงี้ยเอามาตุนดับพี่น้องชาวพื้นเมืองใส่ไว้เขาเรียกขออ่ะขอตายให้ได้เปื่อยตุ้ยหมื่นได้แต่ครับอย่างเงี้ยตุนดับพี่น้องเฮาขับเอาไว้ครับหมดสุขครับ